ทุกคนตอนนี้คือ ที่บ่อภาคินคืองงมากอยู่ๆปลาช่อนน่ะมันตายอ้อมบ่อเลยอ่ะแล้วคือเราไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงตายแล้วปลาชนิดอื่นไม่ตายแต่ปลาช่อนตาย คืองงมากเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะคะว่าคือในลำตัวมันอ่ะไม่มีบาดแผลอะไรเลย แล้ว ตัวสมบูรณ์มากแล้วปลาช่อนทั้งตัวใหญ่ทั้งตัวเล็กคือตายหมดเลยแล้วตายเฉพาะปลาช่อนปลาอื่นไม่ตายคืองงมากค่ะ เลยไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะคะทุกคนช่วยวิเคราะห์ทีนะคะนี่ค่ะอันนี้ ตัวแรกนะคะ ไม่มีรอยแผลไม่มีอะไรเลยทุกคน ปลาสมบูรณ์มาก จะว่าปลานอกน้ำแล้วทำไมปลาอื่นไม่ตาย ปลาอื่นที่อยู่ในนี้มีปลานิลปลาตะเพียนปลากระโห้ปลาบึกมีปลา หมอ มีหมอชุมพรมีปลาทับทิมปลาอื่นไม่ตายเลย ฮะ
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากเลยใช่ไหมตรงนี้
ดูดิแล้วมันไม่มีแผล
ว้าย
เนี่ยดูดิ แล้วมันไม่มีแผลเลยอ่ะ
ไม่มีแผลเลย
ตัวเท่าขาเนี่ยเนี่ยดูดิ มันไม่มีแผลมีอะไรเลยอ่ะ
เนี่ยตัวนี้ ไม่ต่ำกว่า5 กิโล
สองโอ้โห2 กิโล
ทำไม
ได้ไหม
กว่า
ปลาช่อนถึงตาย ไม่เข้าใจ
เนี่ยอีกตัวหนึ่ง
ไหนลองพลิกอีกด้านหนึ่งดิ
มันปกติเลยนะคีบเคิบเก็ตอะไรมันไม่มีนี่เลยนะ
แล้วดูดิมันแข็งแรงมากเลยดูเหงือกดู
เนี่ย เนี่ยดิ
นั่นไข่เหรอ
ไม่นี่รอยไอ้ลำรอยลำ
แมลงวัน ลำ
แมลงวันขี้แมลงวัน
ขี้แมลงวันมาเกาะ
ดูดิ ผิวตัวมันสะอาดมากเลย
โหแล้วตัวมันโคตรใหญ่อ่ะ
แล้วมันตายทั้งบ่อเลยนะคะปลาช่อนคืองงมากมันเกิดอะไรขึ้นกับปลาช่อนแล้วเป็นเฉพาะปลาช่อนนะคะ นี่อีกตัวหนึ่งหมวยเขียนอันนี้ให้ดูหน่อย
อ้อมบ่อเลยอ่ะ
ตายอ้อมบ่อเลยค่ะ
เนี่ยแล้วมันไม่มีแผลสักตัวเลยนะ
มันเกิดอะไรขึ้นทุกคนหรือว่าเราโดนขโมยมาช็อตปลาหรือว่า
มันไม่มีแผลเลยอ่ะถ้าว่ามันเป็นโรคมันไม่มีแผล
ใช่ถ้าปลาเป็นโรคมันก็ต้องมีแผลมีอะไรแต่นี่ไม่มีแผลเลยปลาสวยสะอาดมาก
เนี่ย ตัวมันสมบูรณ์มากเลยอ่ะอ้วนมากเลย
ทุกคนช่วยวิเคราะห์หน่อยนะคะจะว่าโดนยาเบื่อแล้วทำไมปลาอื่นไม่ตาย ปลาอื่นปลาทับทิมปลาหมอปลา
ตายจะไปช่อนอย่างเดียว
ตายแต่ปลาช่อนอย่างเดียวแล้วซึ่งปลาช่อนเป็นปลาที่แข็งแรงที่สุดเลยนะ
เนี่ยดูดิ โอ้โห
มายืนดูนี่ดิ
ที่ใหญ่อ่ะที่ตายดูดิโอ้โหแบบ
ที่ตายคือมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่
ตัวละโล2 โลเลยนะเนี่ยดูดิ
แล้วตัวมัน หัวดูหัวมันสมบูรณ์มาก
เฮ้ย
งงชิบเลย
นี่ค่ะใช่หมดเลย
อันที่มองไป
นี่ก็ใช่
เห็นมองท้องขาวๆนะ
โอ้โน่นโอ้โหเป็นแถวเฮ้ยมันตาย
ท้องขาวๆใช่
หมดเลยอ่ะ
ท้องขาวๆใช่หมดเลยค่ะ เนี่ยนี่ก็ใช่
สองตัวที่
นู้นก็ใช่ นั่นก็ใช่ค่ะ เนี่ย ขาวๆ มันตายอ้อมบ่อเลยค่ะทุกคน
อาทิตย์ที่แล้วก็ไม่
ไม่หรือว่ามันเข้ามาจากทุ่งนาแล้วมันมาเจอน้ำลึกมันตายคะ
โอ้ยปลาตัวใหญ่อย่างนี้
มันไม่ได้เข้าจากทุ่งนาปลาอันเนี้ยปลาตัวใหญ่
ไม่เข้าจากทุ่งนา
หรอ
มันอยู่ในบ่ออยู่แล้ว
แล้วมันมีตัวที่แบบเหมือนกับ
งงมาก มีแต่ตัวใหญ่ๆตาย
มัน ยังสลึมสลือนะ
นี่
ปลาปีน้ำท่วมนะที่หมด
ก็ตัวหนึ่ง นี่
ใช่ค่ะ
แต่รุ่นเนี้ย
ก็ตัวหนึ่ง ปลาช่อนทั้งนั้นเลยค่ะที่ตายคือปลาที่มันแข็งแรงมาก คืองงมากว่ามันตายได้ยังไง นี่อีกค่ะ เกิดอะไรขึ้น ตายทั้งบ่อเลย เฉพาะปลาช่อนนะคะ
พอลง
นี่อีก
ใช่
ก็เลยสงสัยว่า
มันจะอยู่มันลอยมาอยู่ฝั่งนี้
งงมาก
ก็ขออย่าง ตอนนี้ไม่เข้าใจต้องหาสาเหตุให้ได้ว่ามันตายเพราะอะไร
แปลกเนาะมันอยู่มาเป็นมัน ไม่เคยเห็นปลาช่อนเนาะ
ฝนตกใหญ่ๆนะ
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยที่ตาย
ระวังระวังตกนะ
โอ้โห ดูดิ แม่เจ้า
แล้วมันไม่มีแผลเลยนะ
นี่ดูตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนในตัวนี้
ไม่มีแผลด้วย
ว้ายนี่พ่อแม่มันเลยนะเนี่ย
โอ้โห
พ่อโอ้โห เฮ้ย
ตายแล้ว
เธอตัวนี้ประมาณ5 กิโลอ่ะ
ดูดิ จะได้ปลา
โอ้ย5 กิโลเลยเธอตัวนี้
มันเป็นเพราะอะไร
เกิดอะไรขึ้น
โอ้โหใหญ่มากตัวนี้ โอ้โห
น่าสุด
เฮ้ยตัวขนาดนี้คือเราฆ่ามันยังไม่อยากตายเลยนะ
ใช่ มันแข็งแรงมาก มันตายได้ยังไง
แล้วขายังไม่อยากตายเลยนะค้อนทุบหัวยังไม่อยากตายเลยนะตัวขนาดเนี้ย
ตัวนี้เหลือแต่หัว เหลือแต่หัว
20 กว่าตัว
เฉพาะฝั่งนี้เนี่ยโอ้โห
เธอตรงเนี้ยเธอเมิดพระอิฐถมเลยนะเราจะ
อยากร้องไห้อ่ะ
จริงๆ ตอนแรกตอนนี้ว่า
นั่นอีกตัวหนึ่งเนี่ย
ลงสายลวดหนาม
มีแต่ตัวใหญ่ๆที่ตายอ่ะ
เราต้องลงแดนนี้ค่ะนี่เป็นแดนของเรานะคะเนี่ย
ลงลวดหนาม
มีทางเดียวแค่นี้ต้องทำสะพาน เพราะว่าถมยังไงก็ไม่มีทางถมได้เพราะ
นี่ไง นี่อีกตัวหนึ่ง โดนปลาเล็กปลาน้อยตอดกินหมดแล้วเนี่ย
กล้วยงามมากเลยด้านนี้
งงมันตาย
นี่อีกตัวหนึ่งเนี่ยจมนอนจมตายอยู่เนี่ย ตัวเบ้อเร่อเลย ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะคะ
ป่าเยอะมากเลยนะ
ไอ้
เนี่ยปลาเยอะแยะค่ะ แต่ตัวที่ตายคือปลาช่อน ปลาอื่นไม่ตายสักอย่าง งงมากทุกคน ช่วยวิเคราะห์หน่อยนะคะ ทุกคนถ้าใครรู้สาเหตุลองวิเคราะห์แล้วก็ ช่วยบอกแตนหน่อยนะคะ ว่ามันตายเพราะอะไรนะคะ คือเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมมันตายเราก็ตกใจอะ ไม่เคยเห็นปลาที่มันแข็งแรงแล้วตายเองแบบเนี้ย แล้วมันตายเยอะด้วยอะหลายตัว มันตอมใจเหรอ มันคิดถึงเราเหรอ ไม่น่าใช่ วิเคราะห์ช่วยกันแล้วคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะคะ เดี๋ยวแตนเข้าไปอ่าน ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ ก็มีอะไรชี้แนะนะคะ ก็ชี้แนะมาได้เลยนะคะ ยินดีรับฟังนะคะ ทุกๆคนขอบคุณมากนะคะ